อันยองสวัสดีค่ะ มาเด็ดดอกโสมเจ้าค่ะ <laughs> มัน
อะไรออนนี่
อันยอง
ข้างหน้า เหลือต้นเตี้ยข้างในเยอะมากมายเลยนะ
คุณนายแขนสั้นค่ะ
ไม่ใช่นู่นต้นเตี้ยฝั่งคุณ ฝั่งติดทางคุณนี้ทางเชือก
เด็ดดอกโสมค่ะ ถ้าแก่หลงทาง กี่
เฮ็ดละมากช่วยหลาย
จี พี อาร์ เอส ก็มีแต่บอกออเล่นจอกออเล่นจุก จักจุกไผกะบ่ฮู้ค่ะ เดียว เอาคืองามแท้สู ขาวขาว
นั่นต้นเตี้ย
ถ้าพ่อใหญ่เฒ่า
สองต้น
ไป
เห็นต้นหนึ่งค่ะ
ค่ะออนนี่ คุโมโว
ไม่ยังนะ อืม
มาแตด
ผู้ใดบอก
<laughs> สลอ มากอกใส่หัวมันพุ่น จ้า ขี้มูกก็ออกดีดีเอาสายยางมาต่อใส่แล้วก็เอากระคู่หอยใส่บา สร้างให้มันแลนลงน้ำสายยาง
ตกตะล่า
สวนโสมมันหกปีค่ะ หกปีถึงเก็บ สาเหตุที่เด็ดดอกออกก็คือ หน่วยหน่วยใหม่มันจะหล่นลงพื้นแล้วมันจะเกิดต้น
ที่ใกล้ล็อกนี่ยังบอกกลับมาเลย
มันจะต้นไม่เท่ากัน
เออเขากำลังมา
ก็เลยต้องเด็ดหมากมันออกเพื่อให้มันเหลือ เท่าที่ปลูก ไม่ให้มีการเกิดอีกใช่ไหมพี่ตู
ใช่เดี๋ยวมันจะหล่นแล้วมันจะถี่เกินไปหัวจะไม่ใหญ่
เขาเอาต้นขนาดเท่าเดิม ที่ปลูกไว้
ไปรถที่เหรอ
ประเด็นก็ไปรถมันไง
เปลี่ยนถุงมือบอก
แคนสนาแล้วสวนพุ่นละ
คนติตัด
ตาบ่ใส่กับบ่ทันใส่ดอก มันสิบ่ทันหมู่หมู่สิบ่เล่นนำ มันย้อนแสงบ่งาม นี่เด้จ้าดอกโสมนี่ เด็ดค่ะ เด็ดหมดมื้อ วันละแสนวอน ตอนเย็นก็แทงหมด
อืมอืม
<laughs>
เอาเข้าไป
โอ้คือคันหูดังเถอะพี่ตู่
จะบอกให้ปิดให้ปิด
ปิดดังตะที่แรกคุณน่ะ
มันมีแต่หยา ฝุ่น
ทั้งปูนทั้งยาทั้งขี้ดินนี่ล่ะ
แม่นหนูหนูว่าสิปิดอยู่หนูค่าอันนี้
บอกให้ปิดให้ปิด
ค่อยๆผีไปนะจ๊ะ
ทีทีทีดีๆ
ถ้าเก๋บอกว่ามาเป็นร้อยวันก็ได้
ถ้าเป็นร้อยวันคืออะไร
<laughs> บ่แม่นศพเด้ติ
อืม
นั่นมีสองตันเนาะ
โอ้ยมีแต่ต้นเตี้ยกับบักหลายนี่
เออต้นเตี้ยหลายนึง
ต้นเตี้ยนี่เกิดจากสาเหตุที่ซุมก่อนเด็ดบ่ดีเดะเนาะ
ซุ่มซุ่มก้อนที่เด็ดมันมีหมากหนึ่งหมากสองเหลือ
จักซุมก่อนจักซุมใหม่แล้วติ
อันนี้ก็หกปีแล้วเนาะอันนี้ปีหน้าปีหน้านี่เขาก็เก็บนี่สิ้นปีนี่เก็บไปจัก
สิ้นปีนี่ละเก็บกัน
งามเนาะ
งาม ไปฉีดยาหมู่บ้านฉีดกะลำคือว่าจั่งซี้
ฉีดกะหล่ำสองถัง
ของเอกโล เออ เออ
บุ บูพ่อใหญ่เผิ้งเกิดแล้วงามหลายว่าซั้น
เออรอดตาย
บ่รอดก็อย่าแหล้ว เมื่อยคือตาย
เออ
บ่เฮานี่แม่รอดตาย
บอเธอฉันฉันแล้วฉันฉันว่ามันโทษเฮาบ่ได้ฉันว่า
โอ้ก็ให้เฮาปลูกผักปลูกแหน่
เออ
เออ แบบว่าเฮ็ดกับเฮาค่ะโพดโทษเฮาบ่ได้ดอก
โพด สี่คนประมาณสิบไร่สิบไร่สาวไร่พวกพ่อใหญ่เพิ่งนี่มันจักไร่
หนูจนสิเป็นลม
วะ
สิบสอง โอ้สิบสองของลาวกับบ่ มันก็บ่คือสิบสองไทยบ่
พี่นา
มันหลายโพดสิบสองก็ได้
คือนำมาเบิ่ง อันนี้คือดอกโสม
จักสิขี่เนาะใดหนาโพดเนาะ
หันหน้ามาพี้
ได้ยัง
จ้า
เห็นไหมคะ
ดอกก็เยอะ
นี่นะคะ
สบายอยู่
มันบริโภคไปเลยหนู
อันเออมือมันสบายอยู่บ่คือเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มันกะมันกะเจ็บทั้งมือทั้งขาทั้งตีน
เอามื้อนี้ต้นมันสูงเราบ่ได้ก้มเนาะ
เออบ่ค่อยได้ก้มปานใด
เนาะพี่ตู่
เจ็บแอวแม่หมูเมื่อวานจน
อือ
จนแอวบ่คืน
เดี๋ยวบ่คืน
ไอ้ดีพี่หน้าค่อยว่าจนจนสิได้แบบว่าอัน
มื้อนี้วันศุกร์ แม่น
แบบสิได้เน็กเน็ก
แม่นวันศุกร์หั่น
อันได้ตีนเหยียบคุณตัว
พูดอัน
เอายายเหลี่ยมก็ว่ามาอีกเดะมื้ออื่น แปลว่า
สองมือแล้วว่าหัน
เรามาของพ่อใหญ่อันนี้แล้วบัดนี้ก็วันจันทร์คืนไปของพ่อใหญ่มื้อวานนี้บ่
เออแล้วบอกว่าได้ได้โจมนะสองมือ เราเอาหันไปอีกสองมือเราบอกผู้เฒ่า
ฝนบ่ตกดอกกะซั้น ตกก็มา รับได้เสมอ
ใช่กว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานนี่โอ้ย
ไข้ไข้ก่อนละเนาะได้ยืนเหยียบสิ่งนิ่งจัง
ที่หน้าหลังคอยเมื่อคืนอีเด้อ
จังฉันคนเตี้ยนี่ก็ยืนแบบว่าบ่ก้มเลยอะนะ
คอยตื่นมา หลังคอยยังเจ็บอยู่เลยเพราะว่าที่ไม่ได้เอาส้นเน็กถูกบอกว่า
หลัง หลังบ่คืน หลังบ่คืนนี่
รุ่น
บ่ มัน อั่น ต้นมันน้อยเนาะ
อันปกติอันเหตุงานเลิกแล้วแล้วกับแบบว่าคือกับใครนะพี่ไก่
เออ
อันนี้มันบ่คืนเลย
มันบ่คืนเลย
เออ
มันเป็นอะไรหลังบ่คืน
เขาพ่นยาแล้วเดะนี่มีแต่ยา
เออเฮาเฮาจังหมดมือพุ่นเนาะมันเลย
อืม
พู้นจ้าสวน
บ่ขึ้น จังอยู่หมดมือเลย
อยู่คนละร่อง ร่องละคน
ไงไง ปิดดังเด้อไง
ปิดเด้อปิดเด้อ
ปิดแล้ว
จังดัง
มีแต่ยาเด้อนี่
โอ้โห
อันเมื่อบ้านได้ถอดเสื้อผ้า
โอ้มันมันต้นน้อยเนาะ
ได้ถอดเสื้อผ้าอยู่แต่ข้างนอก
เออเขาก็ได้เปิดดีปะนี่เด้หมู่บ้านนี่ เออ
อันนี้ได้เปิดเด้อต้นน้อยหลาย
อันนี้เปิดเด้อนี่ต้นน้อยหลาย
แล้ววันนี้ถ้าเขาโบลำแต่ว่าพ่อใหญ่เมื่อวานนี่เขาลาสิลำเด็ดดอกมีสองรอบเลยเนาะพี่ไก่ เพราะว่า ลาสิบ่ให้หล่นเลย เห็นเขายังได้เป็นลำของเขาอยู่รอบหนึ่ง ที่พวกนี้เด็ดบุกเกี้ยงแล้วมันเริ่มสุก
งานก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ บ่มีหยัง เด็ดไปเว้าขวัญคนไปนำ ผู้ใดเผลอผู้นั้นสันหลังหัก
อย่าได้ไปขี่เด้อพี่
ผู้ใดจะได้ผู้ใดจะได้ไปเยี่ยว
อืม
ได้ยินบ่
ฮะ
อย่าได้ไปขี่เด้อ
ใครใครจะได้ออกจากวงไปขี้หรือไปเยี่ยวใช่ไหม
อืม ใครอย่าได้ออกจากวงไปเที่ยว
กูสิไปอยู่สูแต่ว่ากูสิว่าจะว่าขวัญกูเด้อกูสิว่า
มันก็บ่เหลือล่ะยายเอ้ย
บ่เหลือยาย ยาย
บ่เหลือ
ฮะ
บ่เหลือคือเก่า
จ้าว่าเป็นหยัง คิดแล้ว
เป็นคำขำ
โอ๊ย ต้นสูงดีหลาย เลิศ บ่ได้ก้ม
อืม บ่ได้ไปซื้อฮอดสนับเข่าบ่บอย เกือบได้ไปซื้อสนับเข่าสิ
ถ้าถ้าสมจังสี่ก็บ่ได้ซื้อแล้วสมใหญ่นี่
แม่นเพราะว่าโซมใหญ่ปีที่แล้วนี่เฮาเฮากระเด็ดหลาย
เออน้องเขาไม่น่าจะถึงจะสม
แม่นย้านเขาเก็บไปเบิด
นะใช่
ย้านเขาขายแหล้วเนาะโสมใหญ่เลาหั้น
อืมแม่น
ตอนที่เจ้าอันที่กระเจ้าจงดอก
เฮากระเด็ดปีที่แล้วก็มีแต่ส่วนใหญ่
เออ
แม่นเมื่อประตูใช่ป่ะ
สมใหญ่เขาเด็ดปีกายนี่
แม่น
ที่เฮาไปเฮ็ดเป็นบ่เสือจงลงจงจงลงจงดอก
เพราะว่าอั่นซุมต้นใหม่ของเลาปีกายนี่เราบ่ได้เด็ดเดะ เรารกแต่หญ้า
แม่น
มันต้นน้อยอยู่ปีกายนี่
เด็ดเยอะมันก็จะเป็นอันลกอันที่ว่าส่วนอันจงลงจงดอกนะหนู
ก็สิมีอยู่นิด ก็บ่นิดน้อยดอก ก็สิหลายอยู่
พ่อใหญ่นี่หากินน้ำลาวตลอดเลยพ่อใหญ่อันรถตู้ขนาดใหญ่
โสมเลามันหลายรุ่นเนาะ
เนาะพี่ไก่เนาะ
อืม
เพราะว่าเราเอื้อนหมู่ละเราเอื้อนชิงกูเนาะ
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าสนิทกันเจ้ากินเหล้ากินหยังก็เจ้าก็จะที่ว่าตอนนั้นคาบสูง
อืม อืม อืมอืม
อันเขาลูกน้องเขาคาบสูงมาทำท่าเป็นให้ให้หน้านะ มันมีดีสินะของกระโปรงนะ
อืม
พอพอเนี่ยพอพอเนี่ยสั่นนึกมาแล้ว
งานดีดีจั่งซี้เอาไว้เด้อยายเหลี่ยม บ่แม่นสะลอ ยามเทื่อหน้าบ่มาให้เขาบ่ว่าง ไปสรรหาคนอื่นมาแทนบัด เพิ่นสลาดหลวง
เออเพิ่นงานเพิ่นหลาย
นางฟ้า
อัน งานเพิ่นหลาย
ฟังอะไร
อืม
อ้าวพ่อใหญ่เฒ่ายังว่ายายโคโมโทรมามื้อวานนี่
เออ
มันมีสัญญาณแล้วไสก็ยังว่าอยู่
เออ
เพราะว่าบักคำจ่าโปงบ่กูว่าว่ะ
เที่ยยอดก็ดีอยู่ได้
โอ้ก็ดี ดีก็ย่าถ้ามื้อเดียวนึง เสียงานพี่ตู่ พี่ตู่
ฮะ
มันสิเสียงานซุมนี้
แม่นแม่นมันสิเสียงาน
แม่น
ให้งานซุมนี้แล้วก่อน
ถ้างานน้อยก็จะไปเถอะเนาะล้างมือนี่อยู่อยู่นี่ซ้ำสิเสียงานใหญ่เฮา
เออ มันสิเสียงานตรงนี้
แล้ววันนี้สาระแนหาอะไรอื่นมาแทนนั่นเฮ็ดให้เขา สมมุติว่าเขาอยากแล้วทางนี้
เขาเขาได้จ้อย
อือ
คือจังหอมน่ะเห็นบ่ก็บ่ได้ขึ้นมา
หอมอันเก่าหั้นเนาะพ่อใหญ่อันโฮงซอน
เออหอมมันเก่าของพ่อใหญ่ใจดีนั่น ง่ายๆ
เออ บ้านอันนี้เขาบ่เซาซี้เดะ
เอา
คันบ่
ยายถามหมู่บ้านหนูจะเล่าเว้าอีหยังบ่คำเดียวหนึงสิตอบว่าอันมีก็บ่ว่ามีเด้
เออ
สิตอบว่าเหลือก็บ่ว่าเหลือได้แต่อีหยังของเรา
เขาพากูไปบ่ได้ทางไหน
บ่บ่บ่ใส่คำว่าบ่ไป บ่ได้ใส่คำว่าอีหยังบ่
ออโซ
บ่คำว่าโมลาก็บ่แม่นหนู
ออโซบ่
ฮะ บ่บ่แม่นสิรอ
เอา
สิรอพี่ก็รู้เรื่องอยู่
ต้องไปตามเราใหม่ คือบ่ไป
พวกโตลองถามเบิ่งแล้วสิเว้าคำเดียวเลย
อันว่าว่าอันย้ายหอมเบิดระบอจังซี่นะบอย
เออ บ่พี่ว่านั่นนั่นยายอัน อันซีหม้ออัน ซีหม้ออันอันค่านี่ค่าซีหม้อนี่อันออกโซ่ตีฉันถามมึงสิ
พาซิโม เออ
เออเราน่ะเว้าคำเดียวไปอาลาด
คือว่าพ่อกับพ่อพ่อ
เออสิว่าออฟโซ่ก็บ่ออฟโซ่แม่หลิว
แปลว่าเลาจ่ม
เออ
ประมาณว่า จักสิถามอิหยังคันแม่นบ้านเราก็ดาย
ไปคำเดียวนี่แหม่ อ้ายายนี่นี่แหม่ตอบกูให้กูรู้เรื่องก็บ่ได้กูก็จมในใจอยู่กูให้กูถามกูก็ฟังบ่รู้เรื่องซั่นดอกอือ
กูเลยสิไปบอกหมู่บ่ได้
เออกูสิบอกหมู่บ่ได้คือเก่า
เลยสิบอกหมู่บ่ได้ว่า
เออบอกบ่ได้ดอกเธอ
มันจักเราเว้าอีหยัง
แปลบ่เป็น อันที่ว่าอันมีเนี่ยกับกับว่ามีอยู่กับบ่ว่าเด้
กูก็คือ เออ
ออโต้กับบ่ว่าเด้
แต่ที่นี่เขาเราพูดจังของเราไป
เออ อ๋อบอกคำเดียวไปอ่านหลาดเลย
ฝุ่นยาวหลาย
กูเลยบ่ฮู้เลย
เออกูเลยบ่รู้เรื่อง
อืม
กูก็แปลบ่ออกใจคำเนี่ย
ปั่นจั่งใดผ้ายางเขาก็ยัง
แม่ตะแกะมันใหม่เนาะ
หนูหนูก็มันภาษาที่ดินไฟไหม้ดินี่
เออเหมือนเหมือนศาสตร์ที่ดินใช่ไหม
แบบว่าเขาตักเขาตักถั่วสาที่ดินไฟแบบอันคือเขาเฮ็ดน่ะนะ
อืม
ตักมือนั่นแหม
ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายพี่นา
คือจังไม่ไม่
ยายบ่ปั่นคือผู้ใหญ่สูงนี่บ่
ไปแล้ว
จ้าบ๊ายบาย ปั้นบ่ได้ดอกเธอ